วันนี้จะมารีวิวร้าน Nana's Green Tea
เป็นร้านคาเฟ่ชาเขียวชื่อดังในญี่ปุ่นที่มีไร่ชาเป็นของตัวเอง
ร้านนี้มีสาขาอยู่ทั่วญี่ปุ่นรวมถึงต่างประเทศ ที่ไทยก็เคยไปเปิดสาขานะคะ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีแล้วเพื่อนๆคนไหนที่คิดถึงรสชาติ มาญี่ปุ่นก็อย่าลืมแวะมาทานกันนะคะ
วันนี้เราสั่งเป็นนามะช็อกโก้มัทฉะพาเฟ่นะคะ เริ่มจากบนสุดจะเป็นวิปครีมราดด้วยซอสชาเขียว ตามด้วยนามะช็อกโกแลตที่โรยด้วยผงชาเขียวค่ะ แล้วก็ถั่วแดงกินกับไอศครีมชาเขียวเข้ากันมากเลยค่ะ ชั้นต่อไปจะเป็นคอนเฟกแล้วก็ไอศครีมวานิลา
ชั้นสุดท้ายเราไป search ใน Google มาเขาบอกว่าเป็นพุดดิ้งชาเขียวค่ะ
ตามความเข้มข้นเราคิดว่ายังไม่เท่ากับชาเขียวที่เราไปกินที่เมืองชาเขียวของเกียวโตค่ะ
แต่ถือว่ามีทุกอย่างที่เราอยากกินอยู่ในถ้วยเดียว พอให้ได้สัมผัสความเป็นมัทฉะของญี่ปุ่นอยู่บ้างค่ะ
ถ้วยนี้ เก้าร้อยแปดสิบ เยนประมาณ สองร้อยหกสิบ บาทค่ะ ส่วนสาขาที่เรามาอยู่ชั้น สี่ แกรนด์ฟรอนต์ใกล้กับสถานีโอซาก้าค่ะ กดติดตามช่องเราด้วยนะคะ